ฝีมือพารวย
เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการฝีมือพารวยช่วงที่สองนะครับ ในช่วงยอดฝีมือกับเกมการแข่งขันสนุกสนานและรุ้นไปกับยอดฝีมือในสาขาอาชีพต่างๆเพื่อชิงเงินรางวัลและวันนี้ครับเป็นการต่อสู้ของยอดฝีมือในการทำเบเกอรี่ทั้งสามท่านถ้าพร้อมแล้วไปชมวิทยาครับ
ช่วง ยอดฝีมือ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐติกาพันธ์พรหมศิลป์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อวาค่ะ ประสบการณ์ด้านเบเกอรี่มีเพียบค่ะ ช่วยพี่สาวเปิดร้านอยู่ที่ Butter Space หลังหอประชุมมชค่ะ วันนี้จะคว้าเงินรางวัลให้ได้แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวปารมีปงลังกาค่ะ ตอนนี้กำลังฝึกอบรมอยู่ที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะจะใช้ประสบการณ์ในการเรียนเบเกอรี่คว้ารางวัลที่หนึ่งให้ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเปรมใจนันทปัญญานะคะ ดิฉันทำงานเกี่ยวกับร้านเบเกอรี่ค่ะ มีประสบการณ์มาแล้ว สอง ปีนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาแข่งขัน เอาชัยชนะที่หนึ่งให้ได้เลยค่ะ
ไขข้อข้องใจกับกระทรวงแรงงาน
วันหยุดตามประเพณีในหนึ่งปีมีวันอะไรบ้าง แล้วจำเป็นต้องเหมือนกันทุกปีหรือเปล่าคะ และการทำงานในวันหยุดจะได้รับค่าจ้างหรือเปล่าคะ
ครับ กฎหมายคุ้มครองแรงงานคือพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานกำหนดไว้ว่า ในหนึ่งปีอย่างน้อยนะ ลูกจ้างต้องมีวันหยุดประจำปีไม่น้อยกว่า สิบสาม วันนะครับ แล้วก็วันที่ต้องหยุดตามกฎหมายเลยคือวันแรงงานแห่งชาติ ส่วนวันอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ลูกจ้างนายจ้างตกลงกัน นะโดยที่นายจ้างต้องประกาศ ให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สามสิบ วันก่อน จะมีผลบังคับใช้นะในในหนึ่งปีครับ ทีนี้ถ้ากรณีที่เป็นการหยุดนะ ประจำปีตามตามที่ตกลงหรือตามที่นายจ้างประกาศไว้เนี่ยนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างครับนะครับ เพราะว่าเป็นกฎหมายนะให้ลูกจ้างได้หยุด ที่ส่วนวันที่จะหยุดเนี่ยอาจจะเป็นวันประเพณี ทางศาสนา หรือทางวัฒนธรรม หรือว่าเป็นวันสำคัญทางราชการ อย่างเช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นต้น ก็อยู่ที่นายจ้างกับลูกจ้างจะได้ไปตกลงกัน แต่ละปีอาจจะแตกต่างกันได้นะครับ ก็คือว่า ลูกจ้างกับนายจ้างก็จะไปดูกันว่าแต่ละปีเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันไปนะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คงจะ คล้ายๆกันทุกปีครับ การจ่ายค่าจ้างในวันหยุด ประจำปีนั้นนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างตามปกติให้แก่ลูกจ้าง กรณีที่ มีข้อสงสัยว่านายจ้างไม่ได้เป็นหวัดหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งห้าสี่หก ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราได้ไขข้อข้องใจของพี่น้องแรงงานกันไปแล้วนะครับและตอนนี้ครับได้เวลาเข้าสู่เกมการแข่งขันของยอดฝีมือในการทำเบเกอรี่ทั้งสามคนถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ สวัสดีครับสามสาวบลูเบอรี่ชื่ออะไรครับ
ณัติกาพันธ์ค่ะ
มีอาชีพทำอะไรครับ
เป็นพนักงานเบเกอรี่ค่ะ
อยู่ร้านไหนครับ
อยู่ที่ Better Space ค่ะ อยู่หลังหอประชุมมชค่ะ
ทำมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณหลายเดือนแล้วค่ะ
แล้วคิดจะเลิกไหม
ยังค่ะ ยังชอบอาชีพนี้อยู่ค่ะ
โอเควันนี้คิดว่าเราจะชนะ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านไหมครับ
แน่นอนค่ะ
มีเทคนิคในการแข่งขันไหมครับ
ก็ขอให้ทำให้ไว
โอเคขอให้โชคดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ปารมีค่ะ
อะไรนะคะ
ชื่อปารมีค่ะ
คุณปารมีนะครับมีอาชีพทำอะไรครับ
เอ่อตอนนี้กำลังฝึกอบรมอยู่ที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อดีแล้วครับฝึกอบรมครับหรือไม่ท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากฝึกอบรมอาชีพนะครับติดต่อที่กระทรวงแรงงานที่จังหวัดของท่านนะครับหรือท่านจะมีอาชีพติดตัวไปจนวันตายครับ ขอให้คุณชนะในวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ชื่ออะไรครับ
เต็มใจค่ะ
คุณเปรมใจนะครับมีอาชีพทำอะไรครับ
พนักงานร้านเบเกอรี่ค่ะ
อยู่ร้านไหนครับ
อยู่ร้านบันแอนชิวีนี่ค่ะ
อ่าวันนี้คิดว่าเราจะชนะผู้เข้าแข่งขันไหมครับ
แน่นอนค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วผู้แข่งขันไปฟังกติกาฝีมือพารวยจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าครับ
ฝีมือพารวย กติกาเบเกอรี่พารวยของเรามีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งสามคนจะต้องทำพายกรอบอัลมอนด์จำนวนสามถาดถาดละห้าชิ้นแล้วใส่เข้าตู้อบให้เรียบร้อยใครทำเวลาได้เร็วที่สุดถูกต้องสมบูรณ์ที่สุดเป็นผู้ชนะการแข่งขันโดยผู้ชนะรับเงินรางวัล สามพัน บาทรองลงไปรับ สองพัน บาทและ หนึ่งพัน บาทตามลำดับ
ไม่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 ถ้าเสียงนกหวีดอย่างนี้เตรียมตัวนะครับถ้าเสียงนกหวีดอย่างนี้คุณต้องวิ่งนะครับผมทดสอบไปดูว่านกหวีดผมดัง
โอเค
เอาละครับ และนี่คือพายกรอบแอลมอนด์สไลด์ครับเป็นไง นี่ครับเป็นขนมที่ผมทานทุกเช้านะครับพร้อมไหมครับ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ทำอะไรครับ
พายกรอบแอลมอนด์สไลซ์ค่ะ
อ่าจะต้องทำให้ออกมารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ กี่ชิ้นครับ
ห้าชิ้นค่ะ
ภายในเวลา
สิบนาที
ฮะโอ้โหทำไมเยอะจัง พร้อมนะครับกับพายกรอบแอลมอนด์สไลด์ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม ไวครับ ไวครับ เหลือเวลาอีกสามนาที อ๋อ เอานะครับตอนนี้เชฟของเรานะครับเชฟของเราเริ่มลงมือแล้วนะครับ คุณชาคิดครับตอนนี้เขาทำอะไรอ๋อทาไข่นะครับ ตอนนี้เขาเอาไข่ทานะครับ ปกติทำอะไรเกี่ยวกับไข่เยอะไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ค่อยนะครับโอเคครับ นี่ใช้ไข่อะไรครับ
ไข่แดงค่ะ
ไข่แดงนะครับ แล้วปกติเจาะไข่แดงก่อนไหม
ไม่ขอตอบได้ไหมคะ
ไม่ขอตอบนะครับ แล้วไข่ขาวใช้ไหม
ไม่แน่ใจค่ะ
ไม่แน่ใจนะครับ นี่ทำขนมจริงไหมเนี่ย นี่ใส่อะไรครับเนี่ย
แอลมอนด์สไลด์ค่ะ
แอลมอนด์สไลด์นะครับ นี่คือพายกรอบแอลมอนด์สไลด์นะครับเอาละครับตอนนี้เสร็จแล้วเข้าเตาอบ ไม่เห็นร้อนเลย อ๋ออ๋อสมมติสมมติขอโทษครับสมมติสมมติ เอาเลยครับถาดที่สองถาดที่สองเขาสมมติ เราก็งงเลยปลั๊กวะ มันจะร้อนได้ไงไม่เสียปลั๊กอ่ะ บ้ามาหลอกคนดู เอาละครับถาดที่สองนะครับถาดที่สอง ใจเย็นๆนะครับ โรยด้วยแอลมอนด์สไลด์นะครับ อืมอร่อยวะ อร่อยอร่อยอร่อย ใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้เวลาเดินไปที่จะสองนาทีแล้ว ใส่ครับ ระวังร้อนครับระวังมือพองครับ ระวังมือพองนะครับ นี่ครับปัก อ๋อ และถาดที่สามเอาวิ่งเราเอาระวังช้อนเราเอาวิ่งดีๆครับหนู เอาละครับถาดที่สามมาแล้วครับทาไข่ครับทาไข่โรยน้ำตาลแล้วก็โรยแอลมอนด์สไลด์ เวลาเดินไปที่สองนาทีกว่าแล้วนะครับ ครับผมได้ตรวจสอบกินโชว์ได้ครับผม ได้ครับ แต่ผมต้องหอบท้องไปกินของบนเครื่องอีก ฮะ โอเคเดี๋ยวบาร์บีคิวไปฝากแอร์ แอลมอนด์โรยนะครับ เวลาเดินไปที่จะสามนาทีแล้วนะครับจะสามนาทีแล้ว เหลืออีกหนึ่งถาดนะครับ เหลืออีกหนึ่งถาด ไวครับเร็วครับเอาเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย โอเค เชิญครับ ใช้เวลาไปทั้งหมดสามนาทีสี่วินาทีครับ นี่และนี่คือหน้าตาของแอลมอนด์สไลด์นะครับเสร็จแล้วเข้าเตาอบปั๊บนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อร่อยมากลองกินดู พอไม่เป็นไรนะเหมือนจะรังเกียจ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าพายกรอบแอลมอนด์สไลด์ของผู้แข่งขันท่านแรกนะครับจะเสร็จสมบูรณ์และสวยงาม หรือไม่เดี๋ยวพบกันครับ เอาละครับผู้เข้าแข่งขันท่านแรกนะครับใช้เวลาไปสามนาทีสี่วินาที เราไปดูซิว่าผู้แข่งขันท่านที่สองนะครับจะใช้เวลากับพายกรอบแอลมอนด์สไลด์นะครับกี่นาทีครับ พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วฟังเสียงนกหวีดจากกระผม เริ่ม ไวครับ ไวครับ ตอนนี้ถาดแรกกำลังจัดพายกรอบแอลมอนด์สไลด์นะครับมาครับไวครับ เริ่มลงมือทาไข่กับพายแล้วนะครับ หลังจากนั้นโรยน้ำตาล โรยน้ำตาลเสร็จก็ลงด้วยแอลมอนด์สไลด์นะครับ แอลมอนด์สไลด์ใส่ให้ทั่วนะครับใส่ให้ทั่วนะครับ ใจเย็นๆสบายๆอย่ารีบ เราเช็คจากความเรียบร้อยนะครับถูกต้องในการทำขนมนะครับ อันหนึ่งยังโบอยู่ครับโบอยู่เอาจัวมาโอเค โอเคครับเอาใส่ครับ แพมอันที่สองมาครับ ตอนนี้เวลาเดินไปที่หนึ่งนาทีแล้วนะครับ หนึ่งนาทีแล้ว อ๋อจบที่เตาอบเอาออกได้ได้ครับได้โอ้ยร้อนร้อน โอเคครับ เอาครับทาไข่ให้ทั่วครับทาไข่นะครับทาไข่ใส่น้ำตาลใส่อัลมอนด์นะครับ แวบ เวลาสวยหนึ่งนาทีหน่อยๆนะครับ สบายๆอ่าโรยแอลมอนด์ครับโรยแอลมอนด์สไลด์นะครับ อ่า โรยแอลมอนด์สไลด์ให้ครบห้าแผ่นนะครับหลังจากนั้นเข้าเตาอบนะครับ ยืนทำอะไรครับ เอาออกครับ อะไรนะ เอาออกระหว่างเอาขนมออกกับเอาคุณออกอันไหนง่ายกว่า โอเคครับ แล้วคนไม่เมาก็ไม่เอามาทำ และถาดสุดท้ายครับ ถาดสุดท้ายมาแล้วนะครับถาดสุดท้ายมาแล้วครับไวครับดีครับเวลาสวย เวลาดีครับ เวลาดีมากนะครับ ตอนนี้คนที่สามก็คนที่สามนี่เตรียมตัวไว้นะครับ ดูเทคนิคและทักษะนะครับ ไวครับ ไวครับรุบ รุบ โรยแอลมอนด์โรยแอลมอนด์ ดีค่อยๆเวลาคุณเหลือเฟือเวลาคุณเหลือเฟือสองนาทีหน่อยๆยังไม่ถึงสาม สบายๆโอเค เสร็จแล้วมาเลย เสร็จแล้วเข้าเตาอบเข้าเตาอบแล้วอยู่เวลาเข้าเตาอบแล้วอยู่เวลาไวไว โอเคเชิญทางนี้ครับและผู้เข้าแข่งขันที่สองแล้วครับใช้เวลาทั้งหมดสองนาทีสามสิบสี่วินาทีครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบความเรียบร้อยกันนะครับ และช่วงหน้าครับมาดูซิว่าท่านที่สามจะใช้เวลากี่นาทีเดี๋ยวเจอครับ
ฝีมือพารวย